ลองตกปลาดูนะครับปลาเก๋ามาแล้วจ้า เจริญกันโฮมสเตย์นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เมืองจันทบุรีกันนะครับวันนี้เราจะมากินปูนะครับที่เจริญกันโฮมสเตย์แต่ก่อนจะกินปูนะครับเรามาตกปลากันก่อนได้ไม่ได้อย่าค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าที่พักเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ปูนะครับแต่ว่าเขามีประมาณหกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงบ่ายสี่โมงเย็นนะครับยังไม่ถึงเวลาเราก็เลยมาตกปลากันก่อน ตกปลาเล่นๆกันตรงนี้ นี่ นะฮะ นี่นะฮะ เมื่อกี้พี่ฝั่งนู้น ปลาเก๋าลากไปแล้วนะครับแต่ว่าขึ้นไม่ได้นะครับเก๋าใหญ่ เพราะว่า แนวโขดหินมันเยอะนะครับมันติดติดก้อนหินแล้วทำให้สายเขาขาดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ปลาเก๋าใหญ่
ปลาเก๋าใหญ่
เอามากิน นะครับ เราลุ้นปลาเก๋าใหญ่กันอยู่ แดดล่มลมตกแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาตีกับปอมลองตกปลาดูนะครับ ว่าจะมีตัวกันไหมวิวสวยมากนะครับโอ้โหสุดยอดเลย สวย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  ได้แล้วทุกคน นี่ <laughs> ปลาอะไรเนี่ย สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวจะลองตกหมึกดูมั่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหม ลองดูถ้าอยากรู้ก็ต้องลองนะ โอ้โหได้กระพงข้างปานอีกแล้ว ข้างปานไซส์ใหญ่มากไซส์ใหญ่มากไซส์ใหญ่มากนะครับ ทุกคน
ไปทอด
จริงๆข้างปานมันต้องตัวใหญ่กว่านี้นะ กินกุ้งทั้งตัวเลยเว้ยเฮ้ย
ใช้กุ้งเป็นเหรอพี่
กุ้งเป็นครับ
อ๋อ กินทั้งตัวเลย พี่ซื้อกุ้งที่ไหนมา
อ่าร้านอากู ตรงปั๊มพีทีบางชันนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวแวะซื้อกุ้งเป็นกันก่อนนะครับเอาไปตกปลาที่ร้านอากูกุ้งเป็นนะครับ อยู่แยกบางชันติด ปั๊มพีที
พีทีอยู่ซ้ายมือถ้าเข้ามามันอยู่ซ้ายมือใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละก่อนถึงพีทีอะครับตรงนี้แหละวะลุ้นปลาเก๋า
พี่ผมมาจากกรุงเทพไง
เหมือนกันพี่
อ๋อพี่มากรุงเทพเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
ผมเพิ่งมาถึงนะเนี่ย
ไมโครจุ้ง ตีเข้าแนวโขดหิน ลุ้นปลาเก๋า ไม่ปลาเก๋าก็หินนะครับ ที่ได้ ปลาเก๋ามาแล้วจ้า ปลาเก๋าหรือปลาอะไรวะเก๋าเว้ยเก๋าเก๋าเก๋า
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ นี่เต่าน้อย เต่าจิ๋ว
ปลาเก๋านะครับทุกคน สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่านี้
ปลาเก๋าหรือปลาบู่เนี่ย
ปลาเก๋าสำเร็จนะครับทุกคนได้แล้วปลาเก๋า
แล้วเราจะทำยังไง
ใหญ่มากไซส์สามโลกว่าสามโลกว่า รูปรอรูปรอ ปลาเก๋า
เอาเปล่า
ไม่เอาเหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้เก๋าเขาบอกไม่ใช่ไอ้เก๋าปลาอะไรไม่รู้
เหรอ
เอาเปล่า
มีพิษเหรอ
เอา
อ่ามีพิษไม่เอา
เอ๊ะมันมีพิษหนูกินเองนะ
<laughs> ไม่รู้นึกว่าเก๋า ปล่อยแล้วกัน ห้ามจับเลยใช่ไหมพี่ ก่อนจะรอกินปูบุฟเฟ่นะครับเราก็มาตกปลากัน ดูบรรยากาศดูอะไรแต่ที่นี่น้ำดีน้ำดีนะ น้ำใสดิน น้ำสวยเชียว เนี่ยครับป้าเรายังไม่ได้ปลาเลยนะ ดู
แฮว
แห้วนะจ๊ะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกัน ตอนเย็นเลยเดี๋ยวจะพาไปกินปูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่ ปูทะเลจะตัวใหญ่สมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับผม สำหรับมื้อเย็นของเราวันนี้ที่เจริญการโฮมสเตย์ก็จะเป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลที่ทานได้ไม่อั้นมีหลากหลายเมนูทั้งสดใหม่มีปูไข่นึ่งตัวโตๆเนื้อแน่นๆไข่ปูเน้นๆเต็มกระดอง ตามมาด้วยกุ้งทะเลสดๆเนื้อแน่นๆ ปลากระพงทอดราดน้ำปลาตัวใหญ่ๆจากนั้นก็จะมีกุ้งแช่น้ำปลารสเด็ดข้าวผัดจานโตต้มยำทะเลเสิร์ฟด้วยหม้อไฟหม้อใหญ่ๆเมนูทั้งหมดสามารถเติมได้แบบไม่อั้นทานได้แบบจุใจโดยเริ่มตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นไปจนถึงสามทุ่มกันเลยทีเดียวกับบรรยากาศริมทะเลลมโชยเบาๆบวกกับเครื่องดื่มเย็นๆบอกได้เลยว่าฟินสุดๆนี่ครับทุกคนปูไข่ของเราในวันนี้นะครับ นี่เป็นไง ว้าวไข่เต็มกระดองนะครับไข่เต็มตัวเลยนะครับตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ เจริญการโฮมสเตย์จัดให้นะครับ กินได้ไม่อั้นเลยนะครับถึงสามทุ่ม นี่ครับ โอ้โหสุดยอด ดูครับไข่ จุกๆเลยนะครับโอ้ my god สุดยอดเยี่ยม ว้าว สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะมาพักที่เจริญกัลป์โฮมสเตย์แห่งนี้นะครับ แนะนำให้จองเข้ามาอย่างน้อยเดือนหนึ่งขึ้นไปนะครับ เพราะคิวที่นี่ยาวมาก คนเต็มตลอดโดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ แนะนำให้เพื่อนๆโทรสอบถามหรือทักเข้าไปในเพจของเจริญกัลป์โฮมสเตย์กันก่อนนะครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสในการเข้าพักชิมเมนูปูไข่อร่อยๆเนื้อแน่นๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดๆ พร้อมกับกิจกรรมตกปลาตกหมึก นั่งเรือเที่ยวชมเกาะต่างๆ โดยเฉพาะเกาะเปิด ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ก็จะมีให้กับนักท่องเที่ยวในบางช่วงบางฤดูกาลเท่านั้นนะครับ สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ ตอนเช้าที่ ตื่นขึ้นมาแดดแรง แต่เมื่อเช้าตอนหกโมงกาจะตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ฝนตกฮะฝนตกอย่างหนักเลย ก็เลย ไม่เห็นพระอาทิตย์ ก็เลยนอนต่อพอนอนต่อปุ๊บ แปดโมงกว่า ตื่นขึ้นมา แดดเปรี้ยงเลย ห่างกันสองชั่วโมงเหมือนอยู่คนละฤดูเลยนะครับตรงนี้ กับอาหารเช้านะครับของที่เจริญกัลป์โฮมสเตย์นะครับมีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับเป็น เป็นข้าวต้มนะ ข้าวต้มกุ้งข้าวต้มทะเล นะครับน่ากินดีนะครับร้อนๆคล่องคอ มีปลาท่องโกให้ด้วย บรรยากาศดีมากอาหารดีมากนะครับที่นี่ เหมาะสำหรับสายตกปลาสายกินปูนะครับ ที่นี่เหมาะมากโอเคเดี๋ยวกินข้าวกันต่อเดี๋ยวไปเก็บภาพสวยๆยามเช้ากันอีกทีนะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่เจ้าของเจริญการโฮมสเตย์กันสวัสดีครับพี่
ครับผม
สวัสดีครับ
บอยนะครับณัฐพลแสงสีแก้วนะครับ
ครับพี่ครับ
เป็นเจ้าของเจริญกันโฮมสเตย์ครับ
ครับ
ครับ
ครับที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดนะครับ น่าจะราวเจ็ด
อืม หนึ่งแปดสองสองห้าเจ็ดเจ็ดปีเนาะเจ็ดปีกว่านะแล้วที่นี่ให้บริการยังไงบ้างครับมีห้องกี่ห้องอะไรยังไงพี่
เจ็ดแปดปี ใช่ครับ ก็ที่นี่จะบริการเป็นต้องบอกว่าที่นี่จะเป็นโฮมสเตย์จริงๆ เป็นแบบโฮมสเตย์แบบ
ครับ
เป็นบ้านแล้วมาทำเป็นที่พักแบบพักแบบแนววิถีชุมชนไม่ใช่แบบ
ครับ
โฮมสเตย์ที่เป็นบ่อกุ้งสไลเดอร์อันนี้คือเราเป็นโฮมสเตย์จริงๆจะเน้นกิจกรรมแบบ
อืม
ตกปลาตกหมึกเน้นแบบธรรมชาติที่เป็นวิถี ของชาวบ้านจริงๆครับ
ครับ
ส่วนอาหารก็เป็น ก็มีเป็นแบบบุฟเฟ่อาหารทะเลด้วยแล้วก็เป็นส่วนวันธรรมดาก็อาจจะมีแบบเป็นเฉพาะห้องพักอย่างเดียวก็มีครับเป็น ขายทั้งสองแบบ
ครับผมที่นี่มีกี่ห้องครับพี่
ใช่ครับ มีแค่ห้าห้องพักได้ยี่สิบคนนะครับ
อืมเป็นโฮมสเตย์แท้ๆให้ให้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวประมงชาวบ้านแถวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมครับผมแล้วช่วงนี้สำหรับช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับพี่
จะมีแบบบุฟเฟ่อาหารทะเลอาจจะมีพวก
อืม
ปูไข่เสริมในเมนูช่วงช่วงฤดูฤดูฝนนะครับ
ครับผมฮะ
ถ้าเกิดเป็นช่วงฤดูหนาวก็จะมีกิจกรรมเสริมพวก ตกปลาตกหมึกเพราะว่าที่นี่หมึกหน้าหนาวหมึกหมึกมันจะเข้าพอสมควรครับ
อืม
ถ้าหน้าร้อนก็เที่ยวเกาะสวยครับ
ครับ โอเคครับฝากด้วยนะครับกับอ่าเจริญการโฮมสเตย์นะครับ
<laughs>